ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มาทักทายนะคะ มาเข้าสวนเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะพามาชม กระเจี๊ยบแดงนะคะ ที่เราปักชำจากยอดนะคะ ก็เป็นกระเจี๊ยบที่เราซื้อมาทำกับข้าวนะคะ ยอดเขาเหลือ5ยอดนะคะ ก็เลยเอาไปปักชำนะคะ ตอนนั้นเขาก็ติดแค่3ยอดนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เหลือแค่ต้นเดียวแล้วนะคะ เพราะว่า2ต้นนั้นก็เพิ่งถอนทิ้งไปอะค่ะ เพราะว่า ฝนตกมาเยอะนะคะ ระบบรากเลยไม่ค่อยดีเนาะ ต้นเหลืองใบเหลืองนะคะ แล้วก็ โทรมลงเรื่อยๆนะคะ เราก็เลยถอนทิ้งนะคะ แล้วก็นำมะเขือเปราะเนี่ยค่ะมาวางแทนนะคะ ก็เป็นมะเขือเปราะที่เราวางกระจัดกระจายไว้อะค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะจัดสวนแล้วนะคะ เมื่อวานเราก็ถอนหญ้าไปค่ะ แล้วก็จัดกระถางให้เป็นระเบียบขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยพามาชมกระเจี๊ยบแดงนะคะ ที่เราปักชำจากยอดนะคะ ก็สามารถติดฝักให้เราได้เช่นกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะเก็บบวบด้วยนะคะ บวบของเราก็ทยอยได้เก็บอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ก็จะมี3ลูกบ้าง 4ลูกบ้างนะคะ วันไหนที่เราได้เยอะเนาะก็5ลูก6ลูกค่ะ ก็กินไม่ทันนะคะ เราก็มีเก็บเข้าตู้เย็นไว้อะค่ะ เวลาเราอยากทำเมนูไหนนะคะ ก็สามารถ เอาออกมาทำกับข้าวได้นะคะ บวบหอมนี้นะคะ ก็สามารถทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใส่แกงหน่อไม้นะคะ หรือว่าแกงเห็ดนะคะ แกงปลา หรือว่าผัดนะคะ หรือว่าจะต้มแล้วก็กินกับน้ำพริกอะค่ะ ก็อร่อยทางนั้นเลยนะคะ ตอนนี้บวบของเราลูกเล็กๆนะคะ ก็กำลังเจริญเติบโตหลายลูกอยู่เหมือนกันนะคะ ลูกนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะ ส่วนลูกเล็กก็อีก 2-3 วันเหมือนเดิมอะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นดอกตัวเมียของบวบหอมนะคะ เขาก็จะมีลักษณะเหมือนลูกบวบลูกเล็กๆอะค่ะ บางดอกเขาก็จะบานแล้วนะคะ เราก็สังเกตเห็นใบของเขาเยอะแล้วค่ะ ต้องมาตัดใบออกนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะไม่ติดดอกอะค่ะ เพราะว่าจะนำสารอาหารมาเลี้ยงใบมากกว่านะคะ ก็จะส่งผล ไม่ติดลูกนะคะ เดี๋ยวว่างๆเราก็จะมาตัดใบเขาออกค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มาต่อที่กระเจี๊ยบแดงนะคะ แล้วก็ปักชำจากยอดนะคะ การปักชำก็เหมือนกับ ปักชำโหระพาเลยนะคะ เราปักชำ5ยอดค่ะ เขาก็ติดแค่3ยอดนะคะ ตอนนั้นเราก็อัปเดตลงคลิปไปแล้วค่ะ ตอนนี้เขาก็ติดดอกออกฝักแล้วนะคะ ค่อนข้างจะออกด่างๆอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะสมบูรณ์ให้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราก็ปลูกลงกระถางอะค่ะ ก็ กระถางเล็กนิดเดียวค่ะ วันนี้เราก็เก็บบวบได้3ลูกนะคะ แล้วก็มี กระเจี๊ยบค่ะไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผักปลังค่ะที่เราปักชำไว้ไม่ถึงเดือนเลยค่ะ ยอดยาวเลื้อยลงดินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปักชำขยายพันธุ์ต่อค่ะ ถ้าเราเก็บไปก็ไม่พอกินนะคะ ก็กินได้แค่คนเดียวอะค่ะ ก็จะต้องขยายพันธุ์ให้ได้เยอะกว่านี้ค่ะ อยู่ในรังโฟมเราก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยสวยอะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะหมดสภาพนะคะ เราก็ต้องปักชำเรื่อยๆอะค่ะ ให้เขาแตกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่แวะมาทักทายนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ